การที่เกิด ล การที่เราเนี่ยมาอยู่ในจุดที่เป็นนักธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยค่ะ เราได้รับแรงบันดาลใจจากใครบ้างคะ?
ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตส่วนตัวล้วนๆเลยครับ
ค่ะ
จากความลำบากของทางบ้าน
ค่ะ
เราอยากให้ทางบ้านเราสบาย
ค่ะ แสดงว่ามีแม่เป็นบุคคลต้นแบบด้วยไหมคะ?
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงเก่งใช่ไหมคะ?
ครับผม
ค่ะ แล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่า เราเห็นอะไรจากแม่เราถึงผลักดันให้เรามาเป็นนักธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยน่ะค่ะ
ก็แม่เขากล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุน
ค่ะ ค่ะ
กล้าลงทุน กล้าเสี่ยงอะไรใหม่ ๆ อะไรแบบเนี้ย
อืม นี่คือสิ่งที่เราได้จากคุณแม่มา
ครับ
ค่ะ เรียกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นต้นแบบ เป็น idol ของเราเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ
ค่ะ มาวันนี้เนี่ยเราได้เป็นนักธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นยังไงบ้าง ภูมิใจไหมคะ?
ภูมิใจครับ
ค่ะ แล้วบอกกับแม่ยังไงทุกวันนี้?
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องทำงานแล้วแม่
อืม
ครับ
คือคุณแม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เออ เรา เราจะแบบเป็นตัวอย่าง เป็นทุกอย่างให้กับคุณแม่
ใช่
อืม
เราอยากเลี้ยงดูให้ท่านสบาย
ค่ะ แล้วแรงบันดาลใจตรงนี้เนี่ย อ คิดว่าจะผลักดันให้เราไปสู่จุดไหนได้อีกคะ?
ก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
ค่ะ
ต้องไม่หยุดเรียนรู้ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่
อืม
ๆ อยู่ตลอดเวลาครับ โลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวันเนาะ ใช่
ค่ะ
ครับ
เราก็จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ พัฒนาตัวเอง
ค่ะ เรา
ไปอีกก้าวครับ
เราพัฒนาตัวเองจากไหนคะ จากหนังสือ จากข้อมูลตรงไหนคะ?
จากข้อมูลทุกอย่างเลยครับ ทั้งหนังสือ ทั้งสื่อ Social เสพสื่อที่เป็นประโยชน์อะไร
ค่ะ จนทำให้เราก้าวเข้าเป็นเจ้าของธุรกิจทุกวันนี้
ใช่ครับ
อืม
ต้องไม่หยุดศึกษา
ค่ะ ทุกวันนี้ก็เรียนรู้อยู่ตลอด เว
بای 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 ابر کشلو میماره نگار نازنین ابری تو کرده ابر کشلو میماره نگار نازنین ابری تو کرده ابر کشلو میماره.